มีใครบางคนเคยกล่าวไว้ ถึงสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง ตัวใหญ่ แต่จิตใจช่างอ่อนโยน จะชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่อ่อนแอ และจะต่อสู้กับ monster ที่อันตราย ถ้าคุณเจอเขาครั้งแรก คุณก็คงจะกลัวสุดๆไปเลยล่ะ แต่ทว่าจริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่อ่อนโยน และพร้อมที่จะต่อสู้ เพื่อช่วยผู้คนจาก monster ใช่แล้วครับ เขาเปรียบเสมือนฮีโร่ของผู้คนเลยล่ะ ผมพูดมาขนาดนี้แล้ว พวกคุณคงอยากจะรู้จักชื่อเขาแล้วใช่ไหมล่ะ คนที่อ่อนโยน และแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน นามของเขาคือ โกเลม
ช่วยด้วย
ส่งเงินพวกแกมาไอ้พวกเวน
ใช่ส่งมาข้าไม่อยากตาย
ไม่เอาหน้าฉันมีแค่นี้เองนะ
บอกให้ส่งมาก็ไม่ส่งไอ้พวกเวน
ทำการยิงมันได้
อย่านะโอ้ยฉันก็ร้องแล้ว
เฮ้ยแกออกมานี่นะเฮ้ยอย่าขัดขืนมากสิวะหน่อยนะ
ฉันก็แค่คนธรรมดา เนี่ยเจ็บว่ายบ้าเอ้ยอ่าฮะเอ้ยอย่านะ
ไม่เจ็บหรอกนะ ฉันสัญญาฮะ
เราเป็นบ้าเลยอ่ะ
เสียงนี่มัน
หัวหน้าครับนั่นมันตัวอะไรครับ เอ่ย
เฮ้ยฉันก็มันรู้จักดีเฮ้ยแต่มันมองหน้าฉันนะไปจัดการมันสิได้ครับหัวหน้า
ว่าไปเลย
ไฟมันลงมาแล้วครับหัวหน้าอย่าไปกลัวมันเตรียมตัวฆ่ามันเลย
แต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะหัวหน้า
น้อยนะแกไอหัวขาวนี่เนี่ย
ทำไมพวกแกกระโปรงอย่างนี้ฮีอ้าวแย่แล้วสิอย่างนี้ เอ่ออย่ามองมาทางนี้สิ ฉันนี่หน้าเหวอเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ใส่ลูกปืนแป๊บหนึ่งผมขอใส่ก่อนอย่านะเออ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะแกน่ะ ต้องโดนฉันนี่โอ้ พลังงับหำวัว เฮ้ยเป็นไปได้ไงนะแกหลบได้ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้า
รู้จักการมันเลยรู้จักการมัน
โกรธไปแล้วแกดอกก็
บ้าจริงปะโถเว้ย อยากเจอนะเคมา มาสู้กันนี่
ใช่ใช่เรามาสู้กันเถอะมา
อะไรของมันนะฮะอ้าวเฮ้ยนายมันเพื่อนเรานะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันโยนมาแล้วอะลูกพี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ่าลูกพี่เออหัวดอนเลย
บอกให้ส่งมาทำไมไม่ส่งมาไอ้เวรกูอยากได้เงินมึง
อย่านี่มันของฉันนะอ่า
เอออย่างนั้นแหละโถ่เงินแค่นิดเดียวอ๋อ ฉันฉันไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะฉันฉันฉันไม่ได้อยาก เดี๋ยวก่อนทำไมฉันวิ่งไม่ได้เนี่ยอย่านะฉันขอร้องฉันฉันไม่ได้อยากได้แล้ว
ฮะ โอ้ยอ่า อ่า อ่า ฮะนี่นายอ๋อ โอ้ ขอบใจนะ ไม่ได้นายคงแย่แน่เลยอ่ะที่อ่า อ่า อ่านายระวังด้วยนะเพื่อนไอ้หมอนั่นน่ะมันอันตรายมากๆเลยล่ะ ใช่ครับคุณก็เห็นไปแล้วว่าโกเลมทำอะไรบ้าง แต่ทว่า ผมก็ลืมบอกอย่างหนึ่งไปนะ ว่าโกเลม ไม่ได้ต่อสู้กับแค่ monster แต่ต้องต่อสู้กับทุกสิ่งมีชีวิตที่อันตราย แม้กระทั่ง player ก็ตาม